มื่อเนี้าก็มาแจกโปรริมรีบสองพันสาวเนาะก็คือตัวนี้เลยก่อนอื่นเขาก็เข้าไปที่เมนู Google นะจากนั้นก็พิมพ์ตามนี้เลยอ่าถ้าเป็นประยัดพิมพ์ก็สามารถเอาตัวปะไว้ปะาไว้อยู่ทางรูมคิปเนาะเมื่อโหลดครับ แเบบรียบ้อยมันขึ้นหน้านี้แสดงว่าได้แล้วเนาะได้แล้วจากนั้นดาวน์โหลดตัวนี้แล้วแล้วก็เข้าไปที่อ่าลิงลิงโอนอะเราจะเข้าไปที่ลิงโออีกอเอลิงโอจะปะไว้อลูมกิบคือกันเด้อคือตัวนี้เลยคือ o b v เนาะมันขึ้นหน้านี้ก็ดาวน์โหลดคือกันเนาะดาวน์โหลดเออขึ้นหน้านี้ เดี๋ยวถามันเป็บหนึ่งขึ้นหน้านี้แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยดาวน์โหลดเรียบร้อยเนาะจากนั้นเขาก็ไปโหลดไฟล์เออ,อเคอมเนก็จะเป็นโหลดเมนูเนาะ esf จะเออเออ es แตกไฟล์เนาะ es แตกไฟล์ตัวนี้สำหรับแตกไฟล์เป็นมนูแตกไฟล์เนาะถ้าพิมพ์ไม้มีแล้วก็พอโหลดก็ได้เนาะโหลดเรียบร้อยแล้วเขาก็จะไปติดตั้ง es file เนาะ เมนูตัวที่จะแตกไฟล์นะก็เข้าไปที่ไฟสว่วนตัวนะตัวจัดการไฟนะอันนี้มันอยู่นานี้เนาะกดกดเข้ามานี่ยอหนนี้เปิดเลยเนาะเปิดเปิดเรียบร้อยมันขึ้นหน้านี้ติตตั้งแนละ้วกดติดตั้งอกดติดตั้งที ติดตั้งเลยโอเคต้องต้องถ่านเนะาะวันนี้เราต้องถา่านก่อนถ้ามันจะติดตั้งแล้ววิธีการนี้เมนเราจะเหตุใดเพียงแต่ระบบ Android เนาะแต่เป็นระบบของที่มีกา a p p l e นะนะมันจะเหตุบ่ได้เนาะ <c oughs> เมื่อโหลดแล้วแล้วก็เปิดเลยเนาะ กดเปิดเลยเดี๋ยวคือรุ่นเอ้ามันขึ้นหน้านี้เ,นเขาก็กดปฏิเสธเนาะเมื่อมันขึ้นหน้านี้แล้วก็กดตามข่อยเลยเด้อร์กคือกดจุดถรงนี้มาอยู่นี้เนาะจากนั้นขึ้นหน้านี้เขาแล้วแล้วเ,เขาก็ไปกดดาวน์โหลดด,ดาวนโดด์โหลดอ่าเกม,มนี้เนาะก็คือตัวนี้เลยเนาะกดเข้าไปเว็บ จากนั้นคือน,นะไนนี้เฮากดติดตั้งทันทีติดตั้งตรงตองถามมันก่อนนะถามมันจะติดตั้งแล้วเนาะหรือว่าจะออกเลยก็ได้เนาะจะคอยจะถามก่อนวิธีนี้มเมนฮิตดัด่ด้วยแอ่ a เต r o i d เนาะสำหรับ ios หรือว่าจะเป็นรุ่นที่มีการ apple จะฮิตบ่อรนะ จากนั้นเขาก็กดไปที่อยู่นี่เนาะลิงหลาต่าเนี่ยกดกดอยู่นี่ไว้กดค้างเนาะกดค้างเพื่อแตกไฟล์มันนะกดใหม่กดใหม่กดค้างเออมันขึ้นหน้านี้กดทั้งลุมเนาะสามสามจำทั้งลุมเนี่ยจากนั้นเขาก็กดอยู่ที่แตกไฟล์อยู่นี่เนาะแตกไฟล์กดไป จากนั้นตกลงไปเลยอเรียบร้อยหลังจากที่เขาแตกไฟเรียบร้อยเขาก็กดไปที่ยูทึงในนอะนดาตาที่เขาแตกไปแล้วเนาะกดหนึ่งครั้งกดอีกครั้งอา่าหนึ่งอันนี้กดค้างไว้ <กด S 2> แล้วกดตัดทางลมเนาะกดไปที่กดออกสามครั้งเออกดออกสามครั้งจากนั้นเขาก็เลือกไปที่เอ็นดอยนะกดออกอีกครั้ง เลือก Android เนี่ยก็คือ Android เลือก Data Data อ่าจากนั้นเขากดวางทันทีกดวางเรียบร้อยก็กดออกกดออกสองทีเนาะออกดหนึ่งทีสองทีครั้งเรียบร้อยอจากนั้นเขาก็ไปแตกไฟล์ลิงก์โอเนาะคือลิงก์ o b b เนาะลิง o ก์โอคือตัวนี้เลยกดค้างไว้คือเกาเนาะเดี๋ยวกดค้างไว้ จากนั้นก็ไปช่วยสามกีดอยู่ข้างลุงจากนั้นก็แตกฝายทันทีเนาะอ่าตัวนี้อ่าต้องใช้เวลาเนี่ยเนาะอ่าแต่ก็ไวาอยู่ต้องถ่าให้มันเต็มก่อนจากนั้นไฟของฮอนได้แล้วเนาะจากนั้นนิวคืออยู่นยันกดค้างเออผมเนงกดเขาหนึ่งครั้งสองครั้งกดค้างแล้วก็ตัดนะตัดแล้วเขาก็กดออกสามสามครั้งอ่า จากนั้นเขาเลือก Android เหมือนเดิมกดเข้า Android จากนั้นเขาก็กดเข้า OBB จากนั้นกดวางเลยเมา่อขั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะเลาก็สามารถเขาไปเออปัดตัวนี้ออกก่อนปัดออกเบิดเปิดตัวเนาะจากนั้นเขาก็สามารถเขา้าหาเกมเออนี่มันออกมาแล้วเขาไปในเกมได้เลยเนาะ เมื่อเขาไปในเกมลหนนาตามันขึ้น,นานี้ขึ้นหน้านี้เขากดอนุญาตเลย <Wow. S 1> มันก็ให้เป็นทีมาั์เซรลนาให้เขามาเนาะเออเห็นบอหเห็นเงินอยู่ถึงนี่บอเงินลาย,ยจากนั้นเขาก็สามารถอไปเบิ้งนักเตะที่เขาให้เขามาไปซื้อนักเตะเพิ่มหรือว,ว่าเก็ดเป็นลายๆเนาะ เขาให้เขามาก็น so no? ักเตะก็เต็มร้อยเต็มร้อยเลยเขาก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะคือเนมาคยซื้อเนมาซื้อได้เลยนี่ซื้อได้เลยเนาะนี่เลยถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนี่เจ้